พอแล้ว โอ้เสียงรถดัง <laughs> ขอโทษจ้ะ พอแล้วจ้าดอกแรกเลย แย่มาก ป่าสน ข้างบน ดอกแรกนะคะ แข็งปักเลยพี่น้องจ้าอากาศมันเย็น เย็นจ้อยๆ เบิ่งอัน เด็กน้อยทาเล็บมือให้ ว่านไปนั่งเล่นนำลูกสาว เด็กน้อยเขาได้ หมู่นางมา นางก็ได้ทาเล็บให้ <laughs> โอเคจ้ะ นี่จ้าดอกที่สอง โอเคอยู่จ้ะพี่น้องตามัน แต่เห็นฮอยคนตัดขายเลย คือบ้านอะเพิ่นก็บ่เห็นทุกดอกเนาะจ้ะเนาะ ใช่ว่าคนจะเห็นทุกดอกนะคะ งามอยู่ค่ะแค่สองดอกแล้ว ดูดอกนึงจ้ะ ดอกตรงนี้ยังบ่ได้ถ่ายวิดีโอ ดอกน้อยๆคือกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสี่เหรอ สิบสี่ โอเคจ้ะ ดอกหนึ่ง น้อยๆแต่ว่าโอเค บ่น่าสิมีหนอนเนาะพี่น้องนะ โอเคอยู่ค่ะ ดอกหนึ่งได้บ่เนี่ย โอ้ได้อยู่ โอ้ยแต่ว่ามีเป็นล่าจ้ะบ่มีหนอนเด้อแต่เป็นล่า แม่คือเก่า จ้าสองดอกนี้นำกัน สามดอกน้อยๆ ค่อยๆย่างไปเอาจ้ะ คนก็มาอยู่ดอกแต่ว่า อิหยังก็สิค่อยย่างหาเอาเนาะ เพราะรถจอดหลายคันอยู่ โอเคอยู่ มาสากว่าเพิ่นมื้อนี้ยาก บ่มีหนอนด้วยจ้ะพี่น้องจ๋ามันเย็นแล้ว อากาศมันเริ่มเย็นแล้วที่นี่หนอนก็บ่ค่อยหลายแล้วเห็ดน้อย ลูกเห็ด <laughs> ดอกตะกี้แม่เขาในกากาแล้วแค่ดอกนึงวนไปวนมาก็พอคือเก่าโอเคอยู่แฟดอีกแล้วมีสายเขามีคนโทรเข้าแม่กำลังตัดขาเห็ดอยู่โอเคแต่เดี๋ยวสิไปตัดอยู่เฮือนต่อนะจ๊ะนะแดงจ้ะพี่น้องหวังว่าสิได้นะเห็นบ่นะโอ้ได้อยู่นี่มีหนอนอยู่หน่อยหน่อยแค่อยู่จ้าเห็ดแห้งแห้งพี่น้องแต่ย่างก็อยากออกย่างไปย่างมาเริ่มร้อนเลยเริ่มร้อนแล้วนะคะร้อนแค่อยู่ได้อยู่จ้ะไม่มีหนอนเลยดอกนี้ก็แม่นขาวขาวขาขาวขาวไม่มีหนอนเออมีอยู่ไม่มีหนอนจ้ะโอเคดอกนึงโอ้ยค่อยๆหาไปเฮ็ดก็อยากขึ้นฝนก็บ่มาจักเทื่อโอเคอยู่มาจ้าดอกหนึ่งไปเอาไปข้างๆกำลังสิขึ้นนะตัดปลายตะเหมาะโอ้ยตัดขาตัดขาวันนี้วันเสาร์ที่สิบสี่คิดว่าคนกันหลายอยู่ดอกค่ะคิดว่านะโอเคอยู่ดอกหนึ่งย่างวนไปวนมาหน่อยๆนึงจ้ะตะเหมาะอยู่เอาคือเก่า โอ้ย สมันสิเอียง ตั้งขากล้องก็ว่าอยากอยู่ ก็ได้เรื่อยๆอยู่จ้ะ บ่มีหนอนอยู่ดี ฝนสิตกบ่น้อมื้ออื่นก็ฝนสิตก ไปจ้ะ ดอกนี่ โอ้ยแต่ดอกน้อยๆพี่น้องจ้า เห็ดจะขึ้น เห็ดจะขึ้นมากเลยแต่ว่า ฝนบ่มา ตะเหมาะแต่แม่ ดอก กำลังพอดีคำ หนอนบ่มีเลย ฮะ จ้ะ ดอกนี่งามแต่ แต่ว่าหาหน่อย ยัง ยังปีนเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ยเศร้าหับหับแล้ว แค่ แข็งปักเลยจ้ะ มันมีแต่ดอกน้อยๆพี่น้องมันจะขึ้น แล้วมันแห้ง เฮ้ย โอ เคอยู่ เฮ็ดแห้งเฮ็ดแห้ง โอ้ยแม่นบ่ น้ำมันแตก แม่นอยู่แต่มันแตก แตก เพราะน้ำบ่มี ไอ้เจ้า บ่มีหนอนเด้ มันก็พอเรื่อยๆอยู่แต่แต่มันหันหน่อย เหงื่อเริ่มร้อนไหนมันถอดเสื้อแขนยาวแล้ว โอ้เหงื่อแตกซ่าๆแล้วจ้ะ โอเค ดอกน้อยตะเปาะตะแปะ อุ้ยแตกมากเลยโอ้ยมันแตกครึ่งเหรอ ได้ไหมเนี่ย อุ้ยขามัน ขาขา อึส ความขา
ดูที่ โอ้
เห็ดแดงบอก
มาดูมันมีแต่ดอกสวยๆ
ปาดอ้วนแท้วะ
มันมาทีหลังเรา
อืม โอ้ดอกงามแท้วะ
ดูสิเนี่ยมีแต่ดอกสวยๆ
คุณเด้อ
เลาะเรื่อยๆนะเนี่ย
เอออ่างก่อน
ขึ้นนะ
อ้างอิง
มา
ทางอิง
เพียอ่างก่อนเด้อ
โอ้ย ไม่มีหนอนเลย
อ๋อ
ไม่มีเห็ดแดงไม่มีหนอน
เวลาก็ถ่ายคลิปก็ทำงี้เหรอ
ใช่
อืมไอ้นี่ก็นึกว่าเขาตั้งอยู่บนหัว
เขาทำได้หมดแหละพี่
โอเค
สองคน
แล้วนะ ตัดขาก่อนนะคะ
อืม ไม่ได้หรอก
โอ้ยมันโอเคอยู่เด้เหรอเจ๊ โอ้ยไม่มีหนอนด้วยนะคะ โอเคเลย อ๋อคือเห็นดอกเดียว โอเค เจอแล้วซองออกมาแน่ใจว่าได้หรือเปล่านะคะ อุ้ยขาน่าจะโอเคอยู่ แต่ดอก ไม่แน่ใจ งะยากแท้ เออ ดอกนี้อ่อนอยู่ โอ้ย ตั้งขากล่องก็ได้ นี่ดอกหนึ่งข้างๆกัน ดอกนี้น่าจะโอเคอยู่นะ ดอกนี้งามอยู่ เราจะตัดขา คอมๆกันแดดส่อง ไม่มีหนอนแน่ๆเลยคิดว่า เออ ไม่มีหนอนจริงๆด้วยจ้ะ โอ้แดดส่องตา พี่น้อง ขออภัย ไอ้แม่หามองตัดไม้กัน โอเคอยู่ดอก แดดส่องตา โอเคบังกัน บังแดดไป แข็งอยู่นะ ได้ จะดอกน้อยๆหน่อยหรอก ดอกเก่ากำลังขึ้น หวังว่าฝนสิตกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ แม่หวังว่าฝนสิตก เพราะฉันก็จะได้เห็ดอีกอะ ไม่มีหนอนเลยนะคะ เห็ดเก็บออกจังดอกนี้ก็โอเคอยู่ ว่ามีหนอนอีกละ โอเค กระเป๋ากระปุดปุดดอกนึงจ้างามอยู่ มันแห้งแต่ว่ามันก็มี โอเคอยู่ตั้งตั้งขากองยากไง เพราะว่า มันเอียง โอเค ดอกนี้ก็โอเคอยู่ดอกจ้ะเห็นไหม โอเค ดอกนี้ได้ป่ะจ้ะ แต่ว่าแข็งแข็งโอ้ย งามอยู่เด้ มัน เป็นล่าซื่อๆจ้ะพี่น้อง เล็มออก ได้ได้อยู่ โอเค ดอกนึง เฮ็ดก็อยากออกอยากออกพี่น้องลงขานาง โอเคอยู่ โอเคจ้ะแดง นี่อย่างที่มาขึ้นตรงนี้ แม่ก็บ่เข้าใจเลย โอ้อันไม่ ต้องตัดหักไม่ออกด้วยพี่น้องด้วย ถึงว่านั่งขาดเครื่องเพราะว่า โอ้ยเสียดาย งามอยู่จ้ะแต่ว่า อัน มาหมุนขึ้นน้ำจังสี บ่มีนอนเลย ขาแบบ อวบๆมากเลยค่ะ ก็มีอยู่ไหนนะ โอเคไปละ ไปให้นั่งก่อนอีกดอกนะ สวยอยู่นะคะ ค่ำแล้วพี่น้องจ้ะ บ่ายสามโมง สี่โมงแล้วมั้ง สามโมงครึ่ง มืดแล้วโอเคจ้ะ ดอกนี้ได้ป่ะจ้ะ โอ้ยมันเถาแล้วเห็ดแดงดอกนี่ โอ้ย ได้อยู่ดอกจ้ะ พอได้อยู่ แต่ว่าขาเพิ่นโอเคอยู่ แม่สิเอาอยู่ พี่น้องมันเถาทิ่มหลายหลายเห็ดแดง ได้อยู่จ้ะโอเคจ้ะผลงานของมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสี่ วันเสาร์จ้ะสิบสี่ตุลา ได้แกงหน่อยนึงจ้ะโอเคจ้าสวัสดีจ้ะ